คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะเจอกันอีกแล้วรอบที่2นะ ก็มาในช่วงกุลักนะครับ ในรอบเกือบจะเย็นนะ
Okay.
เหมือนเดิมมาล้างแค้นมาจองเว2นะครับ มันทำเจ็บแสบไปเยอะ ยังไม่ได้ล้างแค้นมันคือได้เลยเนี่ย ก็ผมเป็นคนแจ้งเข้าไปนะครับ นี่เพิ่งจะเริ่มนะ เหลืออีก5นาทีนะครับ บ่าย4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะ2ค่ายค่ายละ4เกม เรามาจัดเลยเลือกเกมนี้เลย มาแก้แค้นโดยเฉพาะนะครับกับมาจอง2ในกลุ่มก็คร่าวๆประมาณนี้นะ บอกไว้ก่อนนะครับ มีทั้งได้ทั้งเสียไม่ได้ได้ 100% นะครับ มัน ไม่มีใครที่จะโบบาไปทุกรอบนะ ไม่ต้องมาเล่นทุกรอบนะครับ กลุ่มเน้นในการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนเทคนิคนะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาจัดกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุย อ่ะ มาครับ ทุน500นะ500แน่นอน สเต็ปเดิม bet 10
Okay.
โอ้ ฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกเลย แต่เมื่อกี้แอบไปเล่นเกมใหม่มา แวะไปกดนิดนึงนะครับ แต่เกมนี้มันต้องซื้อผมคิดว่าผม เดี๋ยวจัดทุนหนักซื้อเลยดีกว่านะ น่าสนใจอยู่นะครับ แอบซื้อไปหน่อยนึงแอบไปเล่นมานิดนึงอ่ะ <laughs> มันซื้อได้ก็เลยโอเค แต่ถ้ามันเป็นเกมลายเส้นเนี่ย ผมไม่ค่อยเล่นนะผมไม่ค่อยชอบนะครับ จะมายังไง37เฮ้ย ได้อยู่117อุ้ย ดอกนี้ขึ้นกระดาน มีวาย โอ้วายช่อง2ไม่จ่าย ยังไงเพื่อน รอบเที่ยงมา1นะ เราเข้าไปเล่นจอง1รอบนี้มาจอง2อ่ะ ดูดิวันนี้ ยังไง โอ้โห เงียบมาก แต่เป็นไรไม่รู้ไม่ค่อยมีดวงกับมาจอง2เท่าไหร่เทอร์โบไปนะครับ ตัวมันเยอะนะไอ้หน้ากระดานเนี่ยตัวมันเยอะแต่ว่า มันไม่ค่อยจ่ายผมนะ โอเค30 อุ้ย scatter 2ตัวมาจัดให้เลย30ที เข้าตำราหรือเปล่า เอ้ยยังไงเพื่อน จัดมาดิ โอเคอุ้ย ทรงดีอะรอบนี้ ไหว3ตัวมาดีดอก91 150ไปเชี่ยเอาดีไหวอีก2 <laughs> เอาเรื่อง448เอาว่าไม่เข้าฟรีก็ได้ถ้าจ่ายแบบนี้ชอบ โอเคเลย สี่เหลี่ยม5ขีด ยังไง โหบาท50ได้มีวาย2ขีดได้แน่นอน2จุดลงไหม ถือว่ายังจ่ายไม่ได้เหงามาก เอ้ยเข้าฟรีแล้ว <laughs> โอเค โอเค ฟรีเข้าวายอยู่5ขีดมา อะยังไงต่อ โอ้ ยังไง เอ้ยใจหน่อยโอเค5ขีดได้ มันไม่ค่อยคอมโบนะครับจ่ายน้อยนะ ค่อนข้าง ยังไง โอเคไวครี่ไวครูจัดมา396อุ้ยไวขนาดนี้โอ้โหดอกนี้324โอ้โห เอาดิ744อ่ะ โอเค826ได้ 1,600 อ่ะ <laughs> มาทุนเพิ่มเบ็ดเพิ่ม มันกำลังมาดีเราก็จัดเลยแล้วกันนะ โอ้โห เบ็ด20จ่ายบาทเดียว มันยังไงกันเนี่ย เงียบเลย เฮ้ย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  เอาแล้ว มาละ ได้กลิ่นละ ได้กลิ่นความเค็มละ โอ้โห ฟ้าร้องนะครับตอนนี้ ฟ้าเริ่มคำราม แต่ฝนยังไม่ตกนะ ยังไม่ได้ยินเสียงฝนเลย อ่ะ ลองหมุนธรรมดาดู เฮ้ย มาดิ มาดิ เข้าเลยหรือเปล่า โอ้โห หลอกลวง มา จัดให้ 30 ที
五条，东园一点红。
อุ้ย มีคอมโบ ค่อนข้างดี เอ้ย อย่ามาทีละสอง แต่เกลียดมากนะ เล่นมาจองเนี่ย มาทีละสองไม่พอมันจะเหลือห่างไว้ให้เราเห็นนะ คือแบบให้เจ็บใจเล่นๆ ว่ามันกำลังจะเข้านะ แต่ว่าเราไม่มีบุญอะ โอเค 5 ขีด จัดมา 5 ขีด 2 ขีด เอ้ย
五条，五条，二条，
2 จุดลงไหม อุ้ย มาทีละ2อุ้ย จะเข้าก็ไม่เข้า อะไรวะนะ โอ้ ทุนหดนะครับตอนนี้ ลดละ ป๊าดโถ โอ้โห เงียบมาก6 บาท จ่ายอย่างนี้ เตรียมหมดตู้ถ้ามันจ่ายอย่างนี้นะ อ่ะ มาไหนๆเอาเบ็ด10แล้วกัน30ทีนะครับ เบ็ดยี่กลัวแบกไม่ไหวอ่ะ เอาจริง ยังไม่กล้าวัดใจ กลับมาจอง2นะกลับมาจอง2ดูดิ โอ้โห ขออีกสักฟรีหนึ่งนะ จะให้หรือเปล่า มาทีละ2โอ้โห จ่ายมา โอเคอุ้ย159เอาดิ211ยังไงจ๊ะ เอ้ย โอ้โหไวขนาดนี้ โอเค ไม่เข้า มันไม่ยอมเข้า เฮ้ย ยังไง มีลุ้น โอเค scatter โอ้โห แล้วดูหางดิ ช่องแรกอะดูมันทำ โอ้ แล้วทำไมไม่เอา1,600นะเมื่อกี้อะ <laughs> บอกเลยที่ยากที่สุดคือการหักห้ามใจ การ เลิกอะ มาอีก2ละ เชี่ย ยังไงดี อ่ะ เอาก็เอานะ จนกว่ามันจะเข้านั่นแหละ การหักห้ามใจเป็นอะไรที่ยากที่สุดนะ แล้วแบบ ความคิดคนเราไม่เหมือนกันนะ แล้วแบบชอบคิดเข้าข้างตัวเอง <laughs> โอ้ มันกำลังมาดี ไอ้เชี่ยดูมันทำดิ แน่จริงก็เข้าสิโว้ย ยังไง เอา ยังไง สู้สุดใจ เรามาเลือดนักสู้ มีวาย 5 ขีดได้ จะต่อ
月一点红，
两倍，
二条，
三倍，
เหงามาก เอาดิ มาดิ
两倍，
โอ้ เสียดายตัวทองมาก
两倍，
东园一点红，
三倍，
เดี๋ยวต้องเมียเลิกงานต้องให้เมียมาเล่นนะ <laughs> มาล้างอาถรรพ์ก่อน อะไรเนี่ย
两倍
โอ้ย เชียเอ้ย มารถเป็ด เอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้โห
五条，
อุ้ย เหมือนจะดี
东园一点
มีวาย5ขีดได้3 จุดด้วยอุ้ย382เชี่ย
五条，
ยังไงมีวายต่อ5ขีดได้ โอ้ย เอา โอ้ย538ฟื้น เกือบตาย ยังไง มีไว้อุ้ย5ขีดได้ครับ สวยเลยดอกอย่างนี้72มีไว้ต่อ ยังไง5จุดได้ เอาดี โอ้โห เอาดิ134สุดท้าย โอเค672พอเลยปัดเศษ นะ แมวละ กำไร200ก็เอาอะตอนเนี้ย มันเกินไป นะยังยื้อ ยังยื้อ ยังยื้อ อ่ะ โอเคครับ700พอเลิกนะ บอกเลยเดี๋ยวให้เมียกลับมา <laughs> ให้เมียมาล้างอาถรรพ์ก่อนต้องให้หลอกให้มันมาเล่นก่อน โอ้โห เอาทุนมา500ตอนนี้มี700กำไร200พอใจแล้วนะ เกือบตายแล้ว เหลือไม่ถึง100เข้าฟรีนะครับ เลิก ไอเชี่ยกลับมาจองสอง แม่ง เหนียวจริง เหนียวจริง ไม่ไหวนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมก่อนจาก ฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูมาชมแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ